ยี่สิบเก้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลับบ้านอุตรดิตถ์อากาศดีมากเลยครับ อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส นั่งอยู่ outdoor นี่สบายใจเลยล่ะนะครับ สบายกายและสบายใจ วันนี้เนื่องจากว่าอยากทานขาหมูถั่วลิสง แล้วก็ไม่ค่อยมีคนทำกินทำขายนะฮะ ก็เลยจำเป็นจะต้องทำกินเอง อันนี้ไปซื้อขาหมูขาหลังในส่วนที่เขาเผามาแล้วนะครับ จากตลาด ก็นี่นะฮะ มันก็เลาะกระดูกให้ด้วยนะครับ ก็จะมีขายสำเร็จนะฮะ เผามาแล้ว แต่ทีเนี้ยเราจะต้องมาทำเพิ่มเติมนะครับ คือเราก็จะต้องเอาไปเผาของเราเองอีกรอบหนึ่งเพื่อเพิ่มความหอมนะครับ ด้วยเตาถ่านนะ นี่ผมก็อย่างนี้ คือต้องโชว์ให้คุณคุณดูหลายขั้นตอนนะครับ ก็จะเอาขาหมูของเราเนี่ยไปเผาด้วยเตาถ่าน เพื่อให้มันมีความหอมเพิ่มเติมนะครับ แต่พอดีอันนั้นนึ่งไว้นะฮะ อันนี้ก็เป็นแค่โชว์แค่นั้นเองว่าคุณจะต้องเอาขาหมูไปเผาในเตาถ่าน แล้วก็นะครับ เสร็จแล้วก็จะต้องเอาช้อนขูดนะฮะ ตัวที่มันเกรียมๆไม่ไหม้เนี่ยออกไปนะครับ แล้วก็ล้างน้ำเตรียมไว้สำหรับการเอาไปต้มอีกครั้งหนึ่งนะครับ คิดไปคิดมาเผาให้คุณคุณหรือว่าย่างให้คุณคุณดูดีกว่านะครับ ตอนนี้ลาไฟไปหน่อย เราจะใช้ไฟกลางก็ได้ เราจะใช้ไฟแรงก็ได้นะครับเผาไปนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ แล้วเผาไปนะครับ เผาหนังเผาเนื้อให้เขาเกรียมๆหน่อยนะฮะ เสร็จแล้วเราก็พอได้มันสุกแล้วก็สวยงามได้ที่ไม่ใช่สุกขออภัยครับ หนังเขาเกรียมๆเนื้อเขาเกรียมๆนะครับ ได้ที่เนี่ยเราก็จะเอาไปขูดนะครับ ขูดส่วนที่เป็น เอ่อ ไม่ไหม้ไฟออกนะครับ ด้วยช้อนให้มันสวยงามก่อนที่เราจะเอาไปทำต้มขาหมูถั่วลิสงสุดวิเศษนะครับ อีกทีหนึ่งสักครู่เราเตรียมขาหมูเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาเตรียมถั่วลิสงนะฮะ โดยถั่วลิสงเนี่ยจะต้องลอกเปลือกออกนะครับ เราใช้ถั่วลิสงที่
แช่น้ำทั้ง
แช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะฮะ แล้วเราก็มาลอกเปลือกออกเพื่อความสวยงามอันนี้ถ้าเราทำกินเองแล้วแต่เรานะขี้เกียจก็ไม่ต้องลอกนะครับ ไม่ขี้เกียจก็ลอกเพื่อความสวยงาม สายสุขภาพไม่ต้องลอกก็ได้นะครับ กินไปทั้งอย่างนั้นนะฮะ ถั่วลิสงนี่ก็มีทั้งสองแบบให้เราเลือก คือเราจะเอาถั่วต้มที่เขาต้มขายตามตลาดก็ได้นะ มาแกะเปลือกออก ซึ่งอันนั้นมันก็จะยุ่ยระดับหนึ่งละ การทำขาหมูต้มถั่วลิสงนี่ มันจะต้องทำให้ถั่วยุ่ยให้ได้นะครับ อันนั้นจะเป็นหัวใจขาหมูต้องนุ่ม ถั่วต้องยุ่ยนะครับ เป็นหัวใจของการทำขาหมูถั่วลิสงของอากงผมนะครับ ซึ่งเป็นสูตรของไหหลำ เสร็จแล้วพอเราลอกเปลือกเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาไปถั่วลิสงไปล้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นเครื่องปรุง เครื่องปรุงคุณก็เตรียมนะฮะ มีข่าปานกลางเนาะ ข่ากลางข่านะครับ ไม่ใช่ข่ากลางคนนะ ข่าแก่กลางๆ เสร็จแล้วก็หอมแดงโป๊ยกั๊กนะครับ อันนี้โป๊ยกั๊กสำหรับน้องๆที่เริ่มทำอาหารอบเชย แล้วก็น้ำตาลนิดนึงนะครับ น้ำตาลทราย ดอกเกลือใช้เกลือก็ได้นะครับ ไม่มีดอกเกลือก็ใช้เกลือนะ เสร็จแล้วก็มีซอสปรุงรสฝาเขียว แล้วคุณเลือกเอาว่าคุณจะเพิ่มความหอมด้วยซีอิ๊วขาวหรือน้ำปลาก็สุดแท้แต่ความชอบ เดี๋ยวจะโชว์การหั่นขาหมูให้ดูนะครับ ขาหมูหั่นบนไม้ตะพุน
เผาแล้วเผาแล้ว
นะฮะ อ่า เนี่ย อันนี้ขาหมูเราเตรียมให้ดูเมื่อกี้แล้วนะครับ นี่เผาแล้วเรียบร้อย
เผาล้างล้างสะอาด
นะฮะ ล้างเอาช้อนขูดที่เกรียมๆแล้วก็ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้ เดี๋ยวนี้มันง่าย ขาหมูเขาเผามาจากตลาดแล้ว เรามาเผาด้วยถ่านให้มันหอมอีกนิดนึง ก็จะได้ขาหมูที่มันมีรสชาติหอมอร่อย เวลาเราทำก็จะลูกค้าก็จะติดใจถ้าเราทำขายเนาะ เราทำกินเองเราก็ทำให้ดีที่สุด
เลือกเลือกเลือกที่เนื้อเยอะๆเนี่ยเลือกที่เนื้อเยอะๆ
นะครับ ฮะ ก็กุ๊กบอกว่าให้เลือกที่เนื้อเยอะๆนะ สำหรับผมเนี่ยผมชอบมันเยอะๆ อันนี้แล้วแต่เราเนาะ เราจะเอาเนื้อเยอะมันเยอะนี่แล้วแต่เราชอบอ่ะ
หั่นให้พอดี
จะเอา คากิก็ได้นะครับ
หั่นประมาณนี้
อ่า หั่นพอดีนะ
ถ้าเล็กเกินก็จะไม่เป็นคำ
อืม เวลาเราหั่นหมูเนี่ย เวลาเราไปทอดเนี่ย แล้วแต่เราประมาณหนึ่งนิ้วถึงสองนิ้วนะครับ เอานิ้วรอทาบเนี่ย แล้วแต่เรานิ้วครึ่งแต่ว่าถ้าเป็นสูตรต้มขาหมูเพราะเราจะทำให้เปื่อยไง
ประมาณนี้ ประมาณ
เราก็หั่นประมาณอย่างนี้สองนิ้วนะครับ นะ กุ๊กชอบกุ๊กชอบ
หนัง หนังจะอร่อยสุด
เนื้อก็บอกว่า ไปเลือกเนื้อไงทีนี้เราชอบมันนะ อันนี้อย่างที่บอกนะครับคุณ เอาตีนหมูก็ได้ตีนหมูเอ็นหมูอันนี้แล้วแล้วแต่เรานะครับแต่ชื่อมันขาหมูต้มถั่วลิสงไง เราก็จะต้มขาหมู กับ
บางบางทีก็เรียกว่าคากิ ต้มขาตีน
คากิคือตีนหมูนะครับกุ๊กบอกบางทีก็
คาคากิกับถั่วลิสง
เรียกว่าคากิอันนี้เราก็รู้อยู่แล้วเดี๋ยวนี้เรามีร้านขายข้าวขาหมูทั่วไปนะฮะ ข้าวขาหมูก็เป็นปัญหาที่ นักอนุรักษ์นิยมบอกว่าเดี๋ยวนี้ขาหมูสมัยใหม่หวานเหลือเกินนะครับของเราไม่ทำหวานมาก เราทำแค่ นะใส่เกลือนิดหน่อยน้ำตาลนิดๆแค่นี้เองมันจะไม่ไม่หวานมากนะครับ อ่า นะยอดฝีมือทำก็หั่นแป๊บเดียวอย่างนี้ ก็ได้หมูพอสมควรละนะครับ นี้หั่นขาหมูหมดทั้ง ขาแล้วนะครับหมูก็ไปอยู่ในอวยเรียบร้อยทีนี้เราจะเติมเครื่องปรุงลงไปละ อ่ะแม่เติมได้เลย
ใส่ไปเลยแล้วก็ใส่น้ำแล้วไปตั้งไฟ
ค่ะ นะครับ อ่าเราก็ใส่เครื่องปรุงเราทั้งหมดไม่มีอะไรนะครับ เรียงข่าให้มันทั่วๆมันจะได้ นะกระจายความหอมอะไรไปอ้าวเรียงกันไปไม่ เอาตามสะดวก
อันนี้ไม่ต้องใส่เยอะ
นะครับ
จะทำให้กลิ่นฉุน
อ่านี้เราเห็นไหมโปรยกักอบเชยใส่นิดเดียวนะครับเอากลิ่นนะครับ
ใส่
ไม่ได้เอารสมันเนาะ
โรยน้ำตาลลงไปนิดหน่อยถ้าไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลได้
อ่า อืม นะ
ถ้าไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่น้ำตาล
นะครับ
ใส่เกลือลงไปค่ะ
น้ำตาลเกลือไปแล้วนะครับ ซีอิ๊วขาว
ซอสปรุงรส
ซอสปรุงรสโทษที ฝาเขียว นะครับแล้วก็ซีอิ๊วขาวหรือน้ำปลาแล้วแต่เรานะครับ ถั่วไปแล้วนะครับ
ล้างแล้ว
เป็นผมผมชอบถั่วต้มมากกว่าเพราะถั่วต้มนี่มันยุ่ยมาระดับหนึ่งแล้วนะอันนี้ก็ไปลุ้นเอาแล้วกันฝีมือของเรา
แล้วก็เติมน้ำ
น้ำสะอาดนะครับน้ำ
พอท่วม
จะใช้ น้ำสะอาด พอท่วมแค่นี้เองนะครับทีนี้ก็มาต้มนะครับต้มก็ไม่มีอะไรเนาะต้มก็ใช้เตาแก๊สไฟแรงเลยเพราะอะไร เพราะว่าเราขี้เกียจไปลาไฟเตาถ่านอีกทีนึงไง เราก็ต้มจนกว่า เขาจะเดือดนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปตุ๋นต่อในหม้อเตาถ่านเพิ่มความหอมนะครับทีนี้มันไม่ใช่มะระไงเราก็ไม่ต้องเปิดฝานะครับคือ เวลาเราต้องการให้ความร้อนเขาเก็บตัวก็ปิดฝาแค่นั้นไม่มีอะไรนะครับ คนฟังผมพูดก็เหมือนเรื่องง่ายๆแต่จริงๆน้องๆที่เพิ่งเริ่มทำอาหารก็ บอกเขาให้เข้าใจไปซะทีเดียวตอนนี้เราใช้ไฟแรงแรงสุดของแก๊สตัวนี้นะครับ แล้วก็เพื่อให้เขาเดือดก่อนเราไปตุ๋นด้วยเตาถ่านเพื่อให้ได้ขาหมูสูตรไหหลำที่อร่อยขาหมูถั่วลิสงนะครับหลังจากเราตั้งไฟแรงเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยไฟแรงของเตาใบนี้ครับเตา ไม่ใช่ใบสิเตาเตาเตานี้นะฮะ เราก็แรงได้ที่แล้วใช้เวลาประมาณสักไม่เกินสิบนาทีนะฮะก็แรงได้ขนาดนี้ละ เราก็จะย้ายไปตุ๋นที่เตาถ่าน นะครับ ตอนนี้เตาถ่านเราก็ ความร้อนได้ที่นะฮะจะเห็นเปลวไฟ นะครับ นี่แล้วก็เราจะใช้ขี้เถ้านะฮะ มาเป็น ตัวที่ทำให้ไฟของเราไม่แรงเกินไปนะครับ เราก็มีหลายเตาเนาะไปเอาจากเตานู้นมาใส่เตานี้ขี้เถ้านะฮะ เพื่อให้การตุ๋นของเราเนี่ย มาดำเนินไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ตอนนี้อยากให้คุณคุณมาอยู่กับผมเหลือเกินเพราะอุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง องศาแล้วเราอยู่ใกล้เตาไฟเนี่ยโอ้โห มันมีความสุขเหลือเกินนะครับ อบอุ่นมีความสุข แล้วนะครับ ก็ เอา ขาหมูที่เรา
ตั้ง
ตั้งให้เดือดประมาณสิบนาทีเมื่อกี้โดยไฟแรงจัดของเตาแก๊สนะครับ มาไว้ที่ เตา ถ่าน ครับ คนนะฮะ นี่เราก็คน สักทีหนึ่งให้เครื่องปรุงเรา เข้าเรียบร้อย แล้วก็เหมือนเดิมนะฮะเราไม่ได้ตุ๋นมะระ ไม่ได้ตุ๋นอะไรที่ มันจะต้องเปิดฝาไว้นะครับก็ อ้าวปิดเรียบร้อย เป็นอันเสร็จพิธีทีนี้ คุณก็ตุ๋นไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเปื่อยซึ่งอันนี้จะใช้เวลานะครับสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็ว่ากันไปก็จะได้ ขาหมูต้มถั่วลิสงที่อร่อยมากซึ่งผมก็บอกไปในหลายคลิปที่ผมทำนะฮะเวลาเราทำอะไรเราทำไม่ลัดขั้นตอนทำให้อร่อยเหมือนเรากินซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภค ผู้บริโภคก็จะซื่อสัตย์กับเรานะครับทำให้ดีนะครับทำกินยังไงทำขายอย่างนั้นแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานขอบคุณครับสวัสดีครับ จากตุ๋นมาราวๆหนึ่งชั่วโมง เราก็ได้ ขาหมูต้มถั่วลิสงที่หน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็หิวแล้วกินแล้วมันยังไม่ได้เปื่อยดีนะฮะก็ โรยผักชีนิดหน่อย ก็จะเอาไปรับประทานละแต่คุณคุณตุ๋นกันสักสองชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย ก็จะได้ขาหมูที่รสชาติอร่อยและเปื่อยยุ่ยกำลังดี ก็ขอให้คุณกินดีมีความสุขขอบคุณครับสวัสดีครับ